นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนผู้น่ารักทุกคนปิดเทอมเป็นไงบ้างคะหัวหน้า
ไปเรียนพิเศษค่ะ
ได้อะไรบ้างไหมคะลูก
ได้เยอะเลยค่ะ ไปเรียนเทอมเทอมหน้าเรียนเผื่อ
อืมอ่ะเปิดเทอมมาทั้งทีเนาะก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในโรงเรียนเราในห้องเราเนาะก็วันนี้ครูมีเด็กใหม่ย้ายมาใหม่สวยด้วยนะ เธอมานี่สิ
เด็กใหม่เฮ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อนางสาวกัญญาลักษณ์แสลมชาติ ชื่อเล่นชื่อเจนนะ ย้ายมาจากต่างจังหวัดอ่ะ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะไปนั่งข้างไอลูก ไปเดี๋ยวต่อไปจะมีครูเข้ามาสอนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะลูก กลุ่มข้างหลัง ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ
หืม
นักเรียนรับความเคารพ
อีสัตว์มันหน้านะอีดอกนะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นจะสวยเลย
ไม่เห็นชอบเลย
ทำเป็นตัวมาเด็กมาจากต่างจังหวัดฉี่
เป็นนอก
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน
เอ้ย อะไรมึงมองอะไรเนี่ย
นี่แม่งสวยว่ะ นี่โดนใจเลยว่ะ เฮ้ยนางฟ้ามาโปรด อือหือ ใครวะ เธอ เราซื้อจะมาให้
ให้เราเหรอ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ของเลยได้ปะ
ได้ได้
เธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเราชื่อเจน
เราชื่อพีนะ
อ๋อ
เราเป็นรุ่นพี่ของโรงเรียนนี้
อืม อ๋อพี่อยู่มหกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วเธอ ตั้งแต่ เห็นหน้านี่แบบไม่คุ้นเลยอ่ะเพิ่งย้ายมาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะเราหนูมาใหม่ค่ะ
อ๋อแล้วอยู่มไหนอ่ะ
มสี่ค่ะ
อืม ตอนแต่ตอนนี้เราคือเราได้รู้จักกันแล้วนะ เดี๋ยวทางไงเดี๋ยว
ค่ะ
พี่จะแวะเวียนมาทักทายเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับโอเคครับครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่
อะไรวะ
มึงชอบเจนเหรอวะ
เออกูชอบเจนว่ะ
อ้าวแล้วตาลล่ะ
เฮ้ยมึงจะพูดถึงสิกูไม่เคยชอบตาลเลย
เอองั้นกูขอแล้วกัน
เอาไปเพื่อน
<laughs>
คืนนี้ว่างไหม
ฮะ
คืนนี้ว่างไหม
ทำไม
พาไปบ้านเจนหน่อย
ไปทำไม
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เนี่ย ก็กูไม่เคยชอบตาลว่ะ กูชอบเจนว่ะ
เงียบกริบ
นี่เจน
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋ออ่านหนังสือค่ะ
ฟังเพลงไหม
อืมเพลงอะไร
แจ้ช่วยให้ผ่อนคลาย อ่ะฟังดู
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย ผิดเพลงโทษที ฟังเพลงดีกว่า เพลงนี้ก็เหมาะกับเจนเลยนะ เป็นไงบ้าง
อีตอย กูมีอะไรจะบอกมึง
อะไร
ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่
คุยกับพี่พีสิแฟนกูอ่ะ
อืมทำอะไรอ่ะ พี่ไหนวะ
พี่พี
รุ่นพี่ไง
พี่พีพี่พีคนวันนั้นปะ
มึงกูว่ามึงเลิกคุยเถอะ
ทำไมก็แฟนกูปะ
มันไม่ดีหรอกมึง
มึงคุยอะไรกัน
มึงดู มึงดู มึงดู
น่ารักมาก
มึงเลิกคุยเดี๋ยวนี้
มึงเลิกคุยเลย
ทำไม
กูมีอะไรจะให้มึงดู
มึงต้องดูนี่มึงต้องดู ดูให้เต็มเต็มสองตาเลย
อีนี่คือใคร
อีเด็กใหม่ไงที่ย้ายมาใหม่จากบ้านนอกอ่ะ
อ๋อ
มันนอก สวยก็ไม่สวย
บังอาจ
มึง
เราต้องวางแผนแล้วล่ะ
วางแผนอะไร
เราต้องกำจัดมัน
กูต้องกำจัดมัน
เราต้องกำจัดมัน พี่พีไม่รักมันหรอก
ใช่ไหมพี่พีต้องรักกู
ใช่ มึงสวยกว่าตั้งเยอะ
ไม่ออกไปดิ
เฮ้ย เด็กใหม่อ่ะการทำอะไรเพื่อนเป็นไรวะ
ไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
อย่ายุ่งได้ป่ะ
ยุ่งกับแฟนกูทำไมวะ คุยทำไม
เออ
คุยทำไม รู้ว่าเขามีแฟนแล้วคุยทำไม
เออ
พี่พี่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร
ตาลตาลไปหาเรื่องเจนอะ
อะไรนะ
ดูน่ะพี่เร็วรีบๆไป
ตาลไปหาเรื่องเจน
เอาเลย
เออ
ทำไม
เอาเลย
ทำไม
ก่อนหยุดก่อนทั้งสองคนนะหยุดเลยหยุดเลย
เอาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ตาล ตาลหยุดก่อนดิ หยุดก่อน
ยุ่ง
เจนออกไปก่อนออกไปก่อน
เป็นไรไหม
คิดว่ามีผู้ชายมาช่วยแล้วจะรอดเหรอ
ไม่ต้องเลย
ตาล
ปกป้องแต่มันเหรอมึงอ่ะ
ตาล
ไม่เป็นไรเพื่อน ผู้ชายมันไม่ดีก็อย่าไปยุ่ง
ก็แค่ผู้ชายคนเดียวอะ
ผู้ชายมันไม่ดีก็อย่าไปยุ่ง
ตาล ใช่ตาล ตาล
ไหน
ตาล
เฮ้ยนี่ตาลนี่หว่า
ตาล
ตาล โอ๊ยค่อยๆค่อยๆ
เจน นี่แกมาช่วยเราทำไมอ่ะเราทำร้ายแกตั้งเยอะอ่ะ
ยังไงเธอก็เป็นเพื่อนฉันนะตาล
ขอบคุณนะแล้วพี่พีอ่ะ
อ๋อพี่เพียเหรอ จริงๆแล้วอ่ะฉันไม่ได้ชอบเขาหรอกเพราะว่าตอนนี้ เขาชอบ แป้งอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> อันนี้พี่พีเขาเป็นเหรอ เอ้าเธอยังไม่รู้เหรอ
ชอบมาตั้งนาน
มึงดูสันลุมดิ
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหูผูกขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลืองลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดพลาดภูมิใจ